ยังไงกับข้าวเสียงดังยังไง
อะไร ก็มันเสียงดังหนูไม่ได้นอนหนูออกมาถาม
โอ้โห
ขนาดพี่ข้างบ้านเขายังออกมาด่าเลยว่าป้าเสียงดัง
สุดจะทนเมื่อเพื่อนบ้านเลี้ยงสุนัขแต่ปล่อยให้มันเห่าติดต่อกันเป็นเวลาหลายชั่วโมง บางวันเห่าตั้งแต่ตี 5จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เคยเตือนไปแล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิม เหตุการณ์จะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ก็มันตั้งแต่เช้าแล้วไงป้าจนตอนนี้เที่ยงหนูไม่ได้นอน
ตั้งแต่เช้าตอนไหนแต่เช้าตอนไหนก็เพิ่งจะมาจากโลตัสนี่เพิ่งจะมาทำกินเนี่ย
หรอป๊อกป๊อกป๊อกโอ้หนูนึกว่าคนสร้างบ้านหนูถึงออกมาถาม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่บ้านก็เห็นไปทำงานทุกวันจะรู้ไหม
ก็หนูไม่รู้ว่าป้าจะไม่รู้ว่าหนูอยู่บ้านไงป้าถึงทำเสียงขนาดนี้หนูไม่รู้ว่าป้าจะชอบเสียงดังขนาดนี้
แม่ทำกับข้าวเสียงดัง เนี่ย โอ้ยนี่ก็ทายเยอะเหลือเกินเลยนะแต่หมาเห่าแล้วเป็นอะไรนักหนาเนี่ย ยังไงกับข้าวเสียงดังยังไง
อะไร ก็มันเสียงดังหนูไม่ได้นอนหนูออกมาถาม
โอ้โห
หนูถามว่าป้าทำอะไร
ไหนกับข้าวเสียงดังยังไงไหนลองพูดหน่อยสิเสียงดังไงข้าวทำกับข้าวเนี่ยหายใจก็ยังเสียงดังป้า
พูดดีๆได้ไหม
ฮะไหนดูหน่อยสิไม่เคยไม่ได้เห็นหน้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไหนเป็นยังไง
แล้วเสียงหมาเห่ามันเห่าทุกวันตั้งแต่เช้า
ก็เก็บ หมาเห่าก็เก็บพอหนูบอกป้าก็เก็บ
คราวที่แล้วก็ไม่เก็บ
พยายามทำไม่ให้ดัง
ไม่ออกมาสนใจหนูเรียกป้าตั้งกี่ครั้งป้าก็ไม่ออกมาสนใจเลย
โอ้ยไม่ได้ไปสนใจกันที่ไหนก็ไม่ได้ยินไงไม่ได้ยินไงไม่เคยด่าหนูเลย
เนี่ยพอหนูพูดอะไรออกไปก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วพอหนูพูดดีๆป้าเคยสนใจไหมป้าไม่เคยออกมาคุยกับหนู
จะไปสนใจอะไรก็ป้าก็เก็บพอเราพูดเก็บป้าก็เก็บ
หนูเรียกป้า ป้าออกมาดูหมาหน่อย ไม่ออกมาเลย
มันจะต้องให้รับรู้ตลอดเหรอก็เก็บให้แล้วว่าบอกลูกแล้วว่าอย่าให้เสียงดังนะ
ถ้าดูแลหมาไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี้ยงแล้ว
ก็ไม่เลี้ยงก็ไม่อยากเลี้ยงไงคือลูกมันเอามาจำใจต้องเลี้ยงก็เพิ่งจะเลี้ยงนี่เอง
ก็สอนมันหมามันสอนได้ไม่เห่าก็สอนได้หมาหนูก็ไม่เคยเห่าสักแอะเลย
ก็ได้รับผลกระทบตรงที่มันรบกวนเวลานอนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างล่าสุดก็ไม่สบายแล้วก็เสียงค่อนข้างรบกวนนะคะมัน นอนหลับพักผ่อนไม่ได้
อืม เป็นแบบนี้มานานหรือยังคะ
ประมาณ1 เดือนค่ะแค่เสียงหายใจก็ไม่ได้หรออย่างเงี้ยคือเสียงหมามันเห่าอะค่ะมันไม่ใช่แค่หายใจแล้วเห่าเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยมันก็ทนไม่ไหว
เห่าทีถึงชั่วโมงไหม
ถึงค่ะนานนานกว่าชั่วโมงด้วยซ้ำค่ะบางวัน
อืมมากสุดนี่ที่เราเจอนี่ประมาณ เท่าไหร่ยังไงคะ
ก็คือตั้งแต่ตี 5จนถึง8 โมงเลยค่ะ ออกไปเรียกป้าตอน6 โมงแล้ว ป้าบ้านถัดไปเขาบอกว่าเหมือนเขา เพิ่งกลับมาบ้านอย่างเงี้ยค่ะเขาน่าจะนอนหลับแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงหนูเรียกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพี่อีกหลังนึงเขาก็เคยออกมาว่าออกมาด่าเหมือนกันค่ะว่าเห่าทำไมอย่างเงี้ยค่ะดูแลหมาไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อตอนนี้ก็ตั้งแต่เกิดเหตุนะคะวันที่เกิดเหตุเลยลูกชายเขามารับน้องหมาไปแล้วค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงน้องหมาแล้ว
ฝั่งเพื่อนบ้านขอพูดบ้างหมาเห่าก็แค่ครั้งเดียวเหมือนอคติจงใจอยากจะมีเรื่องด้วย ส่วนที่ลงคลิปนั้นก็แค่อยากได้ยอดไลค์เท่านั้น
ก็เขาไม่พอใจอะไรป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้เรื่องหมาเสียงดังอะไรก็แค่หนเดียวนั่นกับป้าก็เก็บแล้วไง
ครับ อืม
คือพอเขาบอกป้าปั๊บป้าก็เก็บพยายามไม่ให้หมาเสียงดัง แต่เขาก็ยังไม่ยอมอีกเขาก็ยัง บ้านไม่เคยทำกับข้าวกินเลยมีอยู่วันหนึ่งเที่ยงลูกจะกินกับข้าว ป้าก็เลยสับตีนไก่ เขาก็ออกเปิดประตูหลังบ้านมาก็มาด่าป้าว่าทำอะไรเสียงดังเขาไม่ได้หลับได้นอนเลยแล้วป้าบอกอ้าวนึกว่าไม่อยู่บ้านนึกว่าไปทำงาน แล้วก็มันก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วว่ะ ป้าไม่เคยทำกับข้าวตี 3ตี 4ไม่เคยก็เขาป้านั้นเขาก็มีวันเดียวกันคือเป็นวันเดียวกันเขามาบอกว่าเอ้ยหมาตัวนี้เห่าบอกป้าเก็บแล้วแต่ป้ายังไม่ได้คุยกับเขาก็คือเขาอ้างไงเขาบอกว่าหมาป้าน่ะเห่าดังทั้งซอยแต่เขาก็เลี้ยงกันเยอะอยู่
อ๋อ ครับ
แต่เราก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วล่ะกับเพื่อนบ้านก็อยู่แบบ
อืม
อันนี้ภาษาคืออะไรก็คุยแต่เขาคือเขาแบบจงใจอ่ะจงใจแบบอยากมีเรื่องมากอ่ะคือนิดเดียวก็ไม่ได้อ่ะ เขาคงอยากดังมั้ง คงอยากให้มีคนชมเยอะๆแล้วก็จะได้ อะไรอ่ะยอดไลค์อะไรประมาณนี้แต่เขาอัดเขาก็อัดแต่ของเขาไงเขาก็ไม่มาถามว่าป้า เป็นอย่างที่เขาพูดไหมเป็นอย่างที่เขาคิดไหม
แล้วป้าอยู่นี่มานานหรือยัง
6 ปีแล้วจ้ะแต่เขาเพิ่งมาอยู่
6ปี
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ